มาเที่ยวน่านก็ต้องชิมอาหารพื้นเมืองสิครับ อิ่มท้องแล้วก็ไปชมความสวยงามของวัดยูที่ประดิษฐานอยู่กลางท้องทุ่งนาพอเริ่มง่วงก็ต้องเติมกาแฟที่คาเฟ่ไร่ปางวัวก่อน บรรยากาศเหมือนเราอยู่ท่ามกลางไร่คาวบอยเลยนะจะบอกให้ สวยสวย
บรรยากาศนะหรอ
เปล่าหมายถึงน้องหมวยเนี่ย
หืมฉันเลยอยากจะอ้วก
แต่ยังไม่หายง่วง เติมแฟแก้วที่สองกันที่หน้าเขาเราน่านกับจุดถ่ายรูปห้อยขาที่ใครมาเที่ยวน่านต้องมานั่งห้อยขานะจ๊ะ เกวตาโฮมสเตย์คือที่พักคืนแรกของเรา เป็นการนอนบนดอยท่ามกลางภูเขาเขียวรายล้อม บรรยากาศที่นี่ดีและสวยมากๆ เงียบสงบอยู่กับธรรมชาติที่แท้จริง และการเดินทางของเช้าวันที่สองของเรา เราจะมาฝากท้องไว้ที่ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำกับพิซซ่าหน้าเห็ดที่มีชีสยืดๆแบบนี้ก็ฟินไปสิครับ ต่อด้วยคาเฟ่แรกของวัน นั่นก็คือหลงเขาคาเฟ่มาเติมคาเฟอีนกันหน่อยนะครับ เพื่อเดินทางต่อไปยังถนนลอยฟ้า ซึ่งเป็นถนนที่คล้ายกับสร้างบนยอดภูเขา เพราะดูจากมุมสูงอลังการมากนะทุกคน และนี่คือที่พักคืนที่สองของเรา เวียงภูหมอกดอยภูคา เราจะมากินหมูกระทะกันบนดอย และเช้าวันที่สามของเรา เราจะมาคาเฟ่ยอดฮิตกับมุมถ่ายรูปในดวงใจของหลายๆคนก็คือ หยุดเวลาคาเฟ่
และนี่ก็คือถนนพับผ้านะครับ
ถนนพับผ้า หากมองจากมุมสูงคือสวยสวย แต่ถ้ามาขับรถเองแล้วก็ ผมว่าต้องมีอ้วกกันบ้างแหละครับ
และนี่ก็คือถนนหมายเลขสามนะครับผม
ปิดท้ายด้วยถนนแห่งประวัติศาสตร์ ถนนหมายเลขสาม และทั้งหมดนี้เราจะพาทุกคนไปทริปเที่ยวน่านฤดูฝนหญ้าเขียว จะเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลยครับ
และในตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดน่านแล้วนะครับผม กับทริปนี้
นั่นแหละ นั่นแหละ
เราก็เพิ่งจะลงเครื่องเลยนะครับทุกคนแล้วก็ขี่รถมาที่แรกก็คือ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารอะไรครับ
เรือนภูค่ะ
เฮือนภูคานะครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศจังหวัดน่านกันนะครับ
ประเดิมมื้อแรกของวันนั้นก็คือเฮือนภูคา ร้านอาหารในตัวเมืองน่าน ซึ่งเมืองน่านเงียบสงบมากเลยนะครับทุกคน
และนี่ก็คืออาหารมื้อแรกของเราในจังหวัดน่านนะครับผมเราสั่งมาเป็นเขาเรียกว่าชุดอะไรนะครับเที่ยง ขันโต ขันโต ขันโตนะครับผมก็จะเป็นชุดที่เขารังสรรค์เมนูเลือกมาให้แล้วนะครับผม ครับ เอาแล้วนะครับ ซึ่งคำแรกนะครับผม
นี่ล่ะ
ผมก็จะป้อนให้กับคนที่ผมรักที่สุดนะครับ ก็คือตัวของผมเองนะฮะ
แล้วไม่ใช่ที่มือ
เออ อร่อยไหมครับ
หนังท้องตึงกันแล้วก็เดินทางต่อ ซึ่งเราเดินทางไปยังวัดวัดหนึ่ง ที่ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางทุ่งนา เขียวชอุ่มกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ วัดยูนั่นเอง โดยตั้งอยู่ในหมู่บ้านยูตำบลจอมพระ อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน และนี่คือหนึ่งในสาเหตุที่เราเลือกมาเที่ยวน่านในช่วงฤดูฝน เพราะทั้งภูเขาและท้องทุ่งนาจะอุดมสมบูรณ์เขียวขจีไปทั่วทุกหย่อมหญ้า สบายตามากๆ มองไปทางไหนก็เจอแต่สีเขียว และเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ต้องห้ามพลาดของนักท่องเที่ยว เมื่อมาเมืองน่าน ก็อย่าลืมมาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และถ่ายรูปทิวทัศน์ณวัดยูกันได้นะครับ
และสถานที่ที่สามนะครับที่เรามาก็คือไร่ปางบัวนะครับ ผมก็เป็นร้านคาเฟ่ที่วิวสวยมากนะครับ
ไร่ปางวัวเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งบรรยากาศร้านอยู่ท่ามกลางฟาร์มวัว ให้ feel เหมือนกับอยู่ในยุคคาวบอยกันเลย
ทุกคนว่าผมสดชื่นไหมนะฮะ ไม่เลยครับ ร้อนมากๆ แต่ว่าบรรยากาศรอบๆเขียวขจีนะครับผม ไปกันครับ และสถานที่ที่สี่นะครับกับคาเฟ่ หน้าเขา
เราน่าน
และนี่ก็เป็นคาเฟ่หน้าเขาเรา
น่าน
น่านนะครับผมกับบรรยากาศท่ามกลางท้องทุ่งท้องนานะครับผมบรรยากาศคาเฟ่ดีมากนะครับทุกคนแต่ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าน่านเนี่ยร้อนไปหน่อยนะร้อนไปหน่อยครับทุกคนดูแสบผิวหมดละเดี๋ยวภารกิจต่อไปเราไปไหนครับคุณดี
ไปที่
ไปที่พักนะครับผมชื่อว่า
เกวตะโฮม
เกวตะโอเคตอนนี้เดี๋ยวรอกาแฟก่อนนะครับทุกคน
ถ่ายเหมือนสอง
เติมกาแฟกันเสร็จก็ได้เวลาไปยังที่พักกันแล้วล่ะครับทุกคน
ตอนนี้ผมก็ขึ้นมารอรถนะครับผมซึ่งเราต้องเอารถยนต์เนี่ยนะครับขึ้นมาจอดแล้วก็ต้องไปกับรถโดยสารซึ่งเป็นรถกระบะนะครับคาดว่ามันคงจะขึ้นไปลำบากมากนะครับกับที่พักเกวัตะนะครับผมไปครับเราจะเอากระเป๋าและสัมภาระทั้งหมดนะครับผมไปไว้บนรถไปครับอันนี้เราไปประมาณ
ดีเลย
ไปประมาณกี่นาทีครับ
อ่าประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับพี่
อ๋อไม่ไกลไม่ไกล
มีเยอะด้วย
อ่าดีแท็กโอเคหน่อย
ใช่เอ เอส ไม่มี
เพราะว่ามันล่มมันล่ม
ในเน็ตบอกว่า เอ เอส
อืม
ส่วนมาก เอ เอส ดีสุดแต่ถ้ามีปัญหา
อ๋อ
เอ เอส จะชอบมี
อันนี้วันหนึ่งทุกไปหลายคนไหมครับ
อ่าสี่ห้าคนครับ
อ๋อแต่ก็มีตลอดใช่ไหมครับ
เรื่อย
ช่วงไหนน่าเที่ยวครับน่าน
ๆน่าเที่ยวเหรอครับพี่จริงๆเหมือนผมมาเชียร์ให้เที่ยวทุกฤดู
ใช่ครับประมาณเดือนไหนครับ ทุกฤดู
ใช่แต่ว่าขึ้นอยู่ว่าชอบแบบไหนถ้าชอบหนาวก็พฤศจิกาธันวา
อืม แต่วันนี้ร้อนแสบผิวมาก
ถ้าฝน ถ้าถ้าฝนก็ช่วงนี้เลย
อ๋อ
เที่ยวตามฤดู
อันนี้คาดว่ามันจะตกไหมครับเดี๋ยว
อาจจะขออนุญาตนะครับ
ครับ
อาจจะตกที่เพราะว่าที่นี่ส่วนมากฝนตกกลางคืนช่วงนี้
อืม
ไม่สั่นไม่นั่งนานเลยนะ
ครับ
ใครที่เราจะนั่งหลังกระบะเนี่ยนะ
อ่ะไป
ไม้ขยับไปมาได้นะครับ
โอ้ย ครับผม และเราก็มีผู้ร่วมชะตากรรมอีกหนึ่งคนนะครับ อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อ ขับรถมาเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โหดร้ายมากครับ
อันนี้มาจากที่ไหนคะ
สุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์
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 ขี่รถมาเอง
ใช่ครับผม
มาเครื่องมา
กี่ชั่วโมงคะ
มาเครื่องครับ
เครื่องค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็เช่ารถจาก
ก็ว่าอยู่
ได
น่านนี่แหละ
้
กาฬสินธุ์ยังเป็นสิบเลยค่ะ อันนี้ห้องข้างล่างเหรอคะ
ห้องจองห้องน่าจะห้องใหญ่ไม่แน่ไม่แน่ใจ มันมีห้องไหน แต่น่าจะจองห้องใหญ่
อันนี้เกวตะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาก็นั่งคันเดียว
เจอผู้ร่วมชะตากรรมแล้วนะครับ กับครึ่งชั่วโมงอันแสนจะโหดร้ายของเรา
คาดหวังว่าจะได้จอดต่ำกว่านี้ ไม่คิดว่าจะ ปีนมาสูงขนาดนี้
ผม ผมไปเวียนมาเล่นมาหนึ่งรอบแล้ว
หาที่จอดไม่เจอ
ตอนนี้ผมตับโยกแล้วนะครับทุกคน และในที่สุดเราก็ถึงเกวัตตะแล้วนะครับผม สดชื่นมากครับทุกคนหายใจได้แบบทั่วปอดมากเลยครับผม ด้านหน้าของผมนี่คือเป็นภูเขาล้อมรอบเขียวขจีเลยครับทุกคน ผมว่าเรามาถูกแล้วนะครับ ช่วงฤดูกาลของเดือนนี้นะครับ ภูเขาหญ้าทุกอย่างเขียวขจีไปหมดครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรอบๆกันนะครับ
เกวตะโฮมสเตย์บอกตรงๆผมชอบที่นี่ ทุกอย่างเงียบสงบ รายล้อมไปด้วยภูเขา วิวดีมากๆ ทางโฮมสเตย์ตกแต่งที่พักแบบเรียบง่าย มองออกไปจากที่พักสุดสายตา ก็จะเห็นแต่ทิวทัศน์สีเขียว หายใจได้โล่งปอดมาก และสบายตาสุดๆ เรามาพักในช่วงฤดูฝน แต่วันที่มาพักไม่มีฝนสักเม็ด มีเพียงร่องรอยความชุ่มชื้นจากวันก่อนที่ทำให้สภาพแวดล้อมที่นี่ยังคงชุ่มฉ่ำ
และนี่ก็คือห้องพักของเรานะครับผมในคืนนี้นะครับทุกคน ไปดูกันครับ คือบรรยากาศถ่ายเทนะครับ ถ่ายเทดีมากแล้วก็สวยมากเขียวขจีมากเลยครับทุกคน
ที่นี่จะมีที่พักสองชั้น ซึ่งนี่คือชั้นที่สอง จะมีวิวโล่งๆให้ได้มาถ่ายรูป ให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับธรรมชาติ และนี่ก็คือวิวสุดฮิตที่ใครมาจะต้องมาเก็บบรรยากาศตรงหน้าต่างนี้ และเราก็เช่นกันครับ
ตอนนี้อาหารเย็นของเรามาแล้วนะครับทุกคน โอ้โหน่ากินมากนะครับเพื่อนๆกินท่ามกลาง ภูเขาหญ้าเขียว นะครับ กับข้าวอร่อยไหม
เขาชอบกินเผ็ดๆแต่ผักอร่อยนะ
กับ ไม่กับข้าวที่นี่น่าจะแบบว่าเขาแบบว่าไม่ค่อยแบบกินเผ็ดนะ ที่นี่ ที่นี่ไม่ค่อยเผ็ดนะครับทุกคน เมนูอาหารต่างๆก็จะเป็นแบบว่า ดูเหมือนจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ดอันเนี้ยมีพริกนะ แต่อร่อยครับ
เผ็ดไหมคะอร่อย
อืม
ไม่เป็นไง
อืม
ง่วงไหมกลับบ้าน
อืมไม่กาแฟก็หายง่วงนะ
ไม่กิน
อะ
อืมต้องสามตัว
เช้าแล้วครับ ผมตื่นแต่เช้า เพราะอยากเจอหมอกหนาๆและอากาศเย็น แต่เอ๊ะ หมอกหายไปไหนหมด ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อวานไม่มีฝนสักหยดนี่นา แต่ไม่เป็นไร อากาศยามเช้าก็ยังสดชื่นอย่างเคย หมอกมันก็มีแหละครับ แต่ไม่ได้หนามาก เพราะฉะนั้น หากาแฟมานั่งดริปเอา feeling กันดีกว่าครับ ผมบอกเลยโคตร happy กับการได้ดื่มกาแฟบนดอยที่อากาศโคตรจะจริงใจแบบนี้ ดื่มกาแฟกันเสร็จก็เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย และมาทานข้าวจากที่พัก เป็นอาหารธรรมดา แต่ความอร่อยไม่ธรรมดา เพราะเราทานท่ามกลางบรรยากาศดีๆแบบนี้ ถือว่าเป็นมื้อที่เจริญอาหารมากๆ นี่ก็คือจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งของเกวตะ ที่ได้มูดดีมาก ผมแนะนำเลยนะครับ ใครอยากมาเที่ยวน่าน อย่าลืมคิดถึงเกวตะเป็นที่แรกๆ เพราะจะทำให้คุณได้เข้าถึงบรรยากาศของน่านอย่างแท้จริง เดินทางกันต่อ เราเริ่มลัดเลาะลงจากยอดดอยทีละนิด ที่ต้องขับรถช้าๆ เพราะจะได้มองซ้ายขวาได้อย่างอิ่มเอิบ ก็ทุกคนดูสิครับ ระหว่างทางมีแต่ภูเขาที่มีหมอกจางๆ สดชื่น
เมื่อลงมาจากดอยนะครับผมลงมาจากเกวตะเราก็ออกมาหาอะไรรองท้องกันก่อนนะครับ เรามากันที่ฟาร์มเห็ดใช่ไหมนี่ครับฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำนะครับ
ซึ่งที่นี่ก็คือฟาร์มเห็ดจริงๆนั่นแหละครับทุกคน เพราะที่นี่เขามีโรงเพาะเห็ดเองเลยในการรังสรรค์เมนู แถมเมนูที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่มีส่วนผสมของเห็ดด้วย ส่วนรอบๆก็จะเป็นทุ่งนารายล้อม เขียวขจีสุดๆ
ได้อเมริกาโน่มาแล้วนะครับทุกคนเพื่อความ
ด้วย
เอ่อเพื่อความแบบว่าตื่นในวันนี้นะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ขับรถมาง่วงมาก
ใช่ไม่ได้นอนเลย
ทำไมอะครับอ๋อใครหลับเมื่อกี้ใครหลับมาตลอดทาง
ไม่มี ไม่มี
ที่นี่ก็จะมีสองสามโซนนะครับทุกคนน่านั่งมากก็จะมีสวนโซนป่าไผ่นะครับก็จะอยู่ในป่าไผ่แล้วก็มีลานชิงช้าใช่ไหมเดี๋ยวที่จะไปเล่นชิงช้า
นั่งไม่ได้ค่ะ
แล้วก็มีด้านหน้าของผมนี่นะครับน่านั่งมากส่วนที่นี่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนานะครับนะครับเราก็สั่งมาเป็นแคบหมูกับน้ำพริกอะไรนะเนี่ยก็เรียก
น้ำพริก
อ่อม
หนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มแล้วก็
หรือว่าน้ำพริกอ่อง
พิซซ่าพิซซ่าหน้าเห็ดนะครับผมแล้วก็น้ำพริกหนุ่มพริกหนุ่มแต่ที่นี่แบบว่าน้ำพริกหนุ่มเขาแบบว่าก็ขึ้นชื่อนะเหนือนี่แบบอร่อยจริงเมื่อวานที่เรามาวันแรกก็กินน้ำพริกหนุ่มนะครับ
ใส่ซอส
คุณจะมายืนเทส
ร้อนร้อนร้อน
อืมครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคาเฟ่ต่อไปนะครับผมนะครับ
เดินทางไปหาสถานที่เติมกาแฟกันต่อ ซึ่งเราพยายามจะเก็บบรรยากาศคาเฟ่ในจังหวัดน่านที่สวยๆ เพราะยังเข้าเช็คอินที่พักไม่ได้ทีนะครับทุกคน
ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่หลงเขาแล้วนะครับ หลังจากที่เราขับขึ้นเขาลงห้วยมาประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงนะครับผมไปกันครับ
ผมว่าคาเฟ่จังหวัดน่าน เป็นการสร้างที่ match กับธรรมชาติที่มีอยู่ได้อย่างลงตัวมากๆทุกคาเฟ่ อย่างคาเฟ่หลงเขา ผมเห็นตามโซเชียลสวยมาก จนอยากมาเห็นกับตาตัวเอง พอมาเจอ เออ มันก็สวยจริงนะครับทุกคน
มันก็จะเป็นคาเฟ่ที่ feel แบบว่าน้ำตกไหลผ่านนะครับทุกคน
ไปเอาเครื่องเดียว
ตอนนี้เราก็ทนกับแรงต้านทานไม่ไหวแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปเอาน้ำก่อน
และนี่คือถนนลอยฟ้า อีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ผมไม่จำเป็นต้องบรรยายใดๆ เพราะสิ่งที่ทุกคนได้เห็นในตอนนี้ ก็เหมือนกับที่ผมเห็นอยู่เลยนะครับ โคตรสวย
ตอนนี้เรามาถึงที่พักคืนที่สองแล้วนะครับผม ชื่อว่าดอยเวียงภูหมอก ดอย ดอยภูคานะครับ ขออภัยในการความจำสั้นด้วยนะครับ แต่ว่ารักของผมนี่ก็ไม่แพ้ใครนะฮะ ว้าว
หันกล้อง
เอาลืมหันกล้องไปดูครับ ที่รัก ตามเข้าไปดูข้างในกันครับผม ที่พักคืนที่สองของเราในจังหวัดน่านนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับ ชื่อว่าอะไรนะครับที่รักขออีกครั้งหนึ่ง
เวียงภูหมอกดอยภูค่ะ
เวียงภูหมอกดอยภูคา
เฮ้อ ผมเนี่ยจำชื่อสถานที่ไม่ค่อยได้เลยนะครับทุกคน เพราะใจมัวแต่จดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ลองทุกคนได้เจอกับธรรมชาติที่สวย วิวที่ดี บรรยากาศที่โคตรจะดีแบบนี้ อะไรที่ท่องมาที่จำมา ก็พลันลืมไปหมด หรือแบบนี้ที่เขาเรียกว่าธรรมชาติจะคอยดีท็อกพลังงานแย่ๆออกจากเรา แต่เหนือสิ่งอื่นใด การได้นั่งกินหมูกระทะบนดอย นี่สิ คือความสุข เช้าในวันที่สาม บรรยากาศชุ่มฉ่ำ เพราะเมื่อคืนมีฝนตกปรอยๆ ผมก็ยังคงดำเนินชีวิตแบบเดิม ดริปกาแฟกันก่อน เพื่อความกระปรี้กระเปร่าตลอดวัน ซึ่งเช้านี้ก็ยังคงมีหมอกอยู่บ้าง อากาศเย็นๆ ฟินไปตามกันฮะ ได้เวลาเดินทางกันต่อแล้ว ลุยกันครับทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสปันแล้วนะครับผมกับวันที่สามในจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเรามาอยู่ที่ หยุดเวลาคาเฟ่ครับผมซึ่งเป็นคาเฟ่อยู่กลางทุ่งนาไปดูกันครับ
หยุดเวลาคาเฟ่ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวจะต้องมากัน ผมว่ามันไม่ได้ฮิตเพราะคนมากันเยอะ แต่ทุกคนดูบรรยากาศมันสิครับ คาเฟ่เล็กๆที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางแถบของทุ่งนา ผมว่าใครๆก็คงอยากจะมาดูให้เห็นกับตาเหมือนกับผมนี่แหละครับ ซึ่งมันสวยจริงครับ อี พี นี้ผมใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญผมนะครับ
และตอนนี้เราก็มาถึงถนนพับผ้าแล้วนะครับผมซึ่งการขับขี่ทั้งขึ้นมาแล้วก็ลงไปนะครับผมต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง ครับบรรยากาศสวยมากเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตบนโดรนให้ดูไปดูกันครับ และนี่ก็คือถนนพับผ้านะครับ ตอนนี้เรามาถึงถนนหมายเลขสามแล้วนะครับทุกคน คนเยอะมากนะครับผมต่างมาถ่ายรูปกันที่นี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้เริ่มร้อนนะครับทุกคน ไปดูกันครับ และนี่ก็คือถนนหมายเลขสามนะครับผม
และทั้งหมดนี้คือทริปเที่ยวน่านในฤดูฝนของเรา ทุกคนเห็นบนโซเชียลว่าสวยแล้ว แต่การได้มาสัมผัสด้วยสายตาของตัวเอง ผมว่ามันยิ่งกว่านั้นครับ มันสุดแสนจะอิ่มเอิบใจ ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติที่แท้จริง ถ้าทุกคนอยากรู้สึกเหมือนผมแล้วก็ อย่าลืมหาวันลามาเที่ยวน่านแบบเราสองคนนะครับ แล้วคุณจะไม่เสียใจ